นานมีบุ๊คส์ภูมิใจเสนอ ผีเฝ้าสมบัติ ตอน เกาะโจรสลัด เรื่องและภาพโดยสิริน ให้เสียงบรรยายโดยนานมีบุ๊คเธียเตอร์
โอ้โห น่าสนใจจัง ทัวร์หาสมบัติบนเกาะโจรสลัด
เงินรางวัล1 ล้านบาท
คุณอาจเป็นผู้โชคดี แค่เข้าร่วมทัวร์หาสมบัติ 5 วันก็ได้เงิน1 ล้านเลยเหรอ
เอครีมสนใจเหรอ
สนสิ เดือนนี้ฉันกำลังถังแตก เพราะเผลอซื้อมือถือใหม่ตั้ง10,000 กว่าบาทแน่กำลังกลุ้มใจว่าไม่มีเงินจ่ายค่าหอพักอยู่พอดีเลยอะ จะโทรไปขอคุณแม่ก็คงโดนดุแน่ๆ
แต่ฉันว่าอย่าเลยนะทัวร์หาสมบัติอะไรก็ไม่รู้ไม่น่าเชื่อถือเลย สมัยนี้ด้วยแล้วยังจะมีสมบัติที่โจรสลัดฝังไว้แล้วหาไม่เจออีกเหรอ
แหม ก็คิดว่าไปเที่ยวสิฝน แค่อยู่ให้ครบ5 วัน แถมถ้าโชคดีเจอสมบัติที่ถูกฝังง่ายๆ ก็ได้ตั้ง1 ล้านเลยนะ ทัวร์แบบเนี้ยกำไรเห็นเห็น
เอะแต่ฝนว่ามันแปลกๆนะครีมอย่าไปเลยดีกว่านะ
ไม่มีอะไรหรอกน่าฝนอย่าคิดมากเลยนะ
อีก5 วันจะกลับมารับนะครับ
ในที่สุดก็ถึงสักที นี่เหรอเกาะร้างที่มีสมบัติโจรสลัดฝังอยู่ ตื่นเต้นจัง
สวัสดีครับผู้กล้าทุกท่าน ผมขอแนะนำเจ้าหน้าที่ของคณะทัวร์ในครั้งนี้นะครับ ผมชื่อเจฟ เป็นหัวหน้าคณะทัวร์หาสมบัติครับ และนี่คือเปรมกับแขผู้ช่วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โชคดีจัง มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลด้วยคอยยังชั่วหน่อย
เอาล่ะ ที่เหลือก็ขอให้ทุกท่านแนะนำตัวทีละคนเลยนะครับ
ฉันชื่อซัน อายุ 40 ปี เป็นนักล่าสมบัติมืออาชีพ สมบัติบนเกาะนี้ต้องเป็นของฉัน
ฉันชื่อนาเดีย อายุขอเป็นความลับนะ เป็นนักล่าสมบัติมือสมัครเล่น แต่ก็ไม่คิดจะยอมแพ้คุณซันหรอกนะ
ผมชื่อวันชัย อายุ 32 ปี เป็นทนายความจากกรุงเทพ เคยเป็นนักล่าสมบัติมือสมัครเล่นเหมือนกัน มีความจำเป็นต้องใช้เงินด่วน ก็เลยมาร่วมทัวร์ครั้งนี้
ผมชื่อแจ็ค อายุ 20 ปี ชอบเรื่องลึกลับผจญภัยมาตั้งแต่เด็ก เลยอยากมาหาประสบการณ์ใหม่ๆ
เออหนูชื่อครีม อายุ 20 ปี ชอบเรื่องเกี่ยวกับโจรสลัดก็เลยอยากมาหาสมบัติค่ะ
เอาล่ะครับ จบการแนะนำตัวกันแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านหันมาดูทางนี้นะครับ นี่คือเต็นท์นอนของพวกท่าน ส่วนเรื่องอาหารทางเราจะจัดหามาให้เอง3 มื้อ นอกนั้นพวกท่านสามารถออกหาสมบัติกันได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ และแน่นอนว่าใครที่หาสมบัติได้ก่อน คนคนนั้นก็จะเป็นเจ้าของเงินรางวัล1 ล้านทันที ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะครับ
แหมคุณซันมาถึงก็โชว์ใหญ่เลยนะ แบบเนี้ยพวกเด็กๆก็กลัวหัวหดแย่ แต่ฉันไม่คิดว่าสมบัติจะอยู่แต่บนภูเขาหรอกนะ ลองหาแถวๆชายฝั่งก่อนดีกว่า
เพิ่งรู้ว่าคุณมีลายแทงด้วยนะเนี่ย
ไม่ใช่หรอก แค่แผนที่เกาะน่ะ
ครีม คุณจะกลับเต็นท์ไม่ไปหาสมบัติเหรอ
เออ เออ ไม่ละ ฉันดูเข็มทิศไม่เป็น ประสบการณ์หาสมบัติเป็นศูนย์เลยอะ คือจริงๆแล้วฉันก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นงานเป็นการขนาดนี้ แบบนี้หาให้ตายก็ไม่มีวันเจอสมบัติเองได้หรอก
แต่ถ้าคุณไม่ออกหาสมบัติจะถูกไล่ออกจากการแข่งขันนะ
ช่างเถอะ ยังไงก็แพ้อยู่แล้วล่ะ
เฮ้อ ถ้างั้นคุณแกล้งออกมาเดินกับผมก็แล้วกัน
เอ๊ะ เออ ขอบคุณค่ะ อืม วันแรกผ่านไปได้ด้วยดี โชคดีจังที่ได้แจ็คคอยช่วย ไม่งั้นคงแย่แน่เลย รีบนอนดีกว่า พรุ่งนี้จะได้ออกไปหาสมบัติกับแจ็ค เอ๊ะนั่นเสียงคุณนาเดียนี่นา มีเรื่องอะไรนะนั่นเต็นท์คุณซันนี่
ฉันจะมาชวนเขาไปดื่มกาแฟด้วยกันตอนเช้าแต่เขาตายแล้ว
แจ็ค มีเรื่องอะไรเหรอ
ถ้าทางคุณซันจะถูกงูพิษกัดตอนนอนนะครีม
ฮะ งูพิษเหรอ
เห็นคุณเจ๊บอกว่าเจอรอยงูเลื้อยออกไปนอกเต็นท์ เมื่อคืนมันคงมาแอบกัดเขาตอนหลับ
ที่เกาะนี่มีงูพิษด้วยเหรอ แย่มาก ทำไมพวกคุณไม่แจ้งพวกเราก่อน มิงั้นเราคงไม่มาที่เกาะอันตรายแบบนี้หรอก
คุณนาเดียใจเย็นๆค่ะ
โมโหที่เสียโอกาสเกาะคุณซันเหรอครับ
ว่าไงนะ
เมื่อวาน คุณคงแอบมาขอร่วมทีมกับคุณซัน เพื่อหวังว่าจะหาสมบัติได้เร็วขึ้นสินะ แต่ขึ้นชื่อว่าเกาะร้าง ที่ไหนก็มีสัตว์ร้ายทั้งนั้น ระวังตัวเองจะดีกว่านะครับ
หน่อย ว่าไงนะ
คุณนาเดียใจเย็นๆค่ะ น่ากลัวจัง น่ากลัวจัง ฉันเพิ่งเห็นคนตายกับตาครั้งแรก
อุบัติเหตุนะ ก่อนมาที่นี่พวกเราถึงต้องทำประกันชีวิตก่อนไงล่ะ อยากได้สมบัติมหาศาล มันก็ต้องเสี่ยงชีวิตกันทั้งนั้นแหละ
จะต้องเสี่ยงถึงขั้นตายเลยเหรอโถรู้งี้ไม่น่ามาเลย เราคิดน้อยไปจริงๆ ไม่น่าโลภมากเลยอะ คุณเจฟ
ทางผมแจ้งบริษัทให้ส่งเรือมารับศพแล้วนะครับ ทางเราถือว่าเป็นอุบัติเหตุ เวลาก็ยังเหลืออีกตั้ง4 วัน พวกคุณก็แข่งขันไปตามเดิมนะครับ
อ้าวครีม เป็นอะไรไม่มาด้วยกันเหรอ
เออไปสิ ไม่เข้าใจเลย ทำไมทุกคนดูใจเย็นกันได้ขนาดนี้นะ เพราะคิดว่าเป็นแค่อุบัติเหตุ ก็เลยไม่กลัวกันเลยเหรอ อยากกลับบ้านเร็วๆจัง ที่นี่น่ากลัว เหลืออีกแค่3 วันเท่านั้น ขอให้พรุ่งนี้ปลอดภัยด้วยเถอะ อยากกลับเต็มทนแล้ว คุณวันชัย คุณวันชัยเป็นอะไรคะ คุณวันชัย ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
คุณครีมมีอะไรเหรอครับ
รีมเห็นเขาออกมาจากป่าแล้วก็สลบไปเลยค่ะ
ช่วยด้วย
ไม่ทันแล้ว เขาตายแล้ว
อะ ดูที่เท้าเขาสิ เลอะโคลนเต็มเลย ถ้าลองตามรอยเท้าเขาไป อาจรู้สาเหตุการตายก็ได้นะ
บางทีอาจเป็นหน้าผาข้างๆน้ำตก ที่นั่นมีโคลนเยอะเลยครับ รอยเท้าเริ่มจากตรงนี้ บางทีคุณวันชัยอาจตกมาจากหน้าผานั่น
อะ นี่มันเหรียญทองโจรสลัดนี่นา ไม่น่าเชื่อ เหรียญทองจริงๆด้วย แต่แว่นนั่นเจอสมบัติแล้ว บนนั้นมีถ้ำนี่นา ในถ้ำนั่นต้องมีสมบัติซ่อนอยู่แน่ๆสูงแค่นี้เราปีนได้สบายมาก ดีล่ะ คืนนี้ต้องแอบย่องมาดู สมบัติต้องเป็นของเราคนเดียว
เฮ้ยในที่สุด ก็เหลืออีกแค่2 วันจะได้กลับบ้านสักที ทนอีกนิดเดียวก็จะได้กลับบ้านแล้วอะ คุณนาเดียทำใจดีๆไว้ค่ะ
อย่าเข้ามานะฉันกลัวแล้ว
คุณนาเดีย ตั้งสติหน่อยค่ะ
ฉันไม่เอาสมบัติของพวกคุณแล้วปล่อยฉันกลับบ้านเถอะฉันกลัวแล้ว
คุณนาเดีย ตัวร้อนจีมีไข้สูงมากเลยค่ะ
แย่แล้ว รีบพาเข้าเต็นท์ก่อนเร็ว
แล้วเย็นของวันที่4คุณนาเดียก็จากไปอย่างสงบ ไม่ไหวแล้วที่นี่มีแต่คนตายฉันอยากกลับบ้านนะ
ครีมใจเย็นๆก่อนนะ
เย็นไม่ไหวแล้วเจอแบบนี้ใครจะไปทนไหวล่ะ
จริงๆแล้วผมเองก็กลัวๆเหมือนกันนะ ผมชอบเรื่องตื่นเต้นก็จริงแต่แบบนี้มันเกินไปหน่อย พวกเราไปขอให้คุณเจ๊พาเรากลับกันดีกว่า เอ๊ะแปลกจังปกติเต็นท์ของเจ้าหน้าที่จะตั้งอยู่ตรงนี้นี่หายไปไหนกันหมดนะ
แถมที่พื้นก็มีฝุ่นเยอะแยะไปหมดเหมือนกับไม่เคยมีใครมาอยู่แถวนี้หลายปีแล้วอะ
ถ้างั้นเราออกตามหาพวกเจ้าหน้าที่ดีกว่านะครีม
คุณแจ็คคุณครีม พวกผมอยู่ทางนี้ครับ
นั่นเสียงคุณเจฟนี่นา
มาเร็วครีม วิ่งเร็ว
เดี๋ยวนะแจ็คนี่มันทางที่เป็นหน้าผาที่คุณวันชัยตกลงมาไม่ใช่เหรอฉันไม่ไปนะฉันกลัวปล่อยมือฉันนะแจ็ค
จะให้ปล่อยมือได้ยังไง อุตส่าห์หลอกมาได้ขนาดนี้แล้ว เหลือแค่เธอคนเดียววิญญาณทั้งเกาะนี้ก็เป็นของกัปตันแล้ว เอ้ารีบขึ้นไปสิ อยากได้สมบัติมากไม่ใช่เหรอ
รีบขึ้นมาสิครับคุณครีม
พวกผมรออยู่นะ